ขมอำลำแซ่บสุดยอดครับ ต้มไปเปื่อยเลยนะครับ เปื่อยอยู่ครับพี่น้อง ลงจุ่มเลย <laughs> เอาแบบง่ายๆครับบ่ต้องซอยนะครับ แบบนี้ <laughs> เปื่อยดี
ต้มปากหนามครับ ต้มปากหนามแจ่วขมละครับมื้อนี้ เนี่ยครับ ตุ๋นใส่เตาไว้ไปเปื่อยนะครับพี่น้อง
สวัสดีครับ สวัสดีมิตรรักชาวกินแซ่บสู่คู่สู่คนครับมื้อนี้พบพ้อกันคือเก่านะครับกับบ่าวเชนเชนโซ้ย ชาแนลครับผมมาครับพี่น้องมื้อนี้บ่าวเชนได้ปากหนามนะครับ ตุ๋นไว้ไปเปื่อยเลยครับพี่น้องต้มไว้ไปเปื่อยนะครับต้มใส่หม้อใส่เตาถ่าน <laughs> บ่ได้ใส่หยังครับต้มใส่เกลือซื่อๆนี่แหละครับพี่น้องมาแซ่บๆนำบ่าวเชน ผักมาเป็นสวนคือเก่าล่ะครับมะระขี้นกก็มีมากับแจ่วขมนะครับหรือว่าแจ่วส้มแล้วแต่ไผมักนะครับพี่น้องแต่ว่าบ่าวเชนนี่ขาดบ่ได้ครับแจ่วขม ใส่ดีพกขมจนหูลั่นแก่ๆคือเก่าล่ะครับ โอ้น้ำลายแตก <laughs> มาครับมาแซ่บๆนำกันครับ เอา คือเก่าล่ะครับสไตล์บ่าวเชนขาดบ่ได้ครับ เอ็มเปิดฝา <laughs> เอ็มเปิดฝา จวดๆนำกันครับพี่น้อง สุดยอด โอ้ย อยู่ในหม้อก็ยังอยู่ครับพี่น้องมาตักมาบ่เบิดครับมันเต็มเขียง นี่ครับแบบนี้เลยครับ คิดว่าเปื่อยแล้วล่ะครับต้มไปดนเติบ ใส่แจ่วขมๆ ขมอำลำแซ่บสุดยอดครับ ต้มไปเปื่อยเลยนะครับเปื่อยอยู่ครับพี่น้อง ผักกาดหิน กรุบๆแซ่บๆเลยครับพี่น้อง ลงจุ่มเลย <laughs> เอาแบบง่ายๆครับบ่ต้องซอยนะครับแบบนี้ <laughs> เปื่อยดี ลองเบิ่งแจ่วส้มสิเข้ากันบ่ <laughs> ขอโทษขออภัยครับ อันนี้ก็จะเป็นอีกฟิลหนึ่งครับพี่น้อง แล้วแต่ไผมักแต่ว่าบ่าวเชนว่ากินกับแจ่วขมเนี่ยสุดยอดแล้วครับเข้ากัน แจ่วส้มกะแซ่บอีกแบบ เพราะว่าปากหนามเฮา มันจะออกมันๆนะครับพี่น้อง ออกหอมๆมันๆนัวๆนัวเพราะว่าเฮาต้มใส่เกลือ ฮ้อนๆเลยครับ สุดยอดดีๆ <laughs> ลองเบิ่งเด้อครับพี่น้อง เมนูกับแกล้มนี่ก็ดีเลย กินกับข้าวนี่ก็แซ่บ โอ้ พุ้นนะ มื้อนี้บ่ลมปานใดครับ บายข้าว <laughs> เอาบายข้าวโลด แจ่วส้ม เบิ่งครับ ยุ่ยๆเลย <laughs> แบบละลายในปาก แมงวัน <laughs> เบิ่งครับขุ่นๆเลยครับแจ่ว หัว <laughs> แซ่บอีกแบบ อันนี้จะขมอำลำเลย เปรี้ยวจักหน่อย <laughs> เพราะว่าเอาช้อนลงตักนี่แล้วมาตักนี่ <laughs> แซ่บครับพี่น้อง เบ้ยอิ่มแอแลครับพี่น้อง <laughs> บรรยากาศก็ดีดีมื้อนี้บ่ลมแฮงปานใด พอดีเย็นซวยๆครับพี่น้อง เอาบรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนามาฝากต้อนคือเก่าล่ะครับด้านหลังนะครับ เถียงนาแล้วก็ ป่าเขาล่มเบิดล่ะครับ ถ้ารถเกี่ยว <laughs> เอาบ่าวเชนก็ได้แนวแซ่บๆมาฝากต้อนพี่น้องนะครับ ตุ๋นปากหนามหรือว่าต้มปากหนามนะครับตุ๋นไว้จนเปื่อยนะครับพี่น้องมื้อนี้ ไอ้เที่ยวก้อนนี่บ่าวเชนต้มแบบเร่งด่วนใส่เตาแก๊ส แต่ว่าก็มีสูตรนะครับ เอาบวงเฮาเนี่ยทิ่มลงไปนำ ก็เปื่อยเร็วหั่นบ่เปื่อยปานนั่น เฮาตุ๋นใส่เตาถ่าน ใส่เตาถ่านตุ๋นเนี่ย เปื่อยแล้วก็หอม อัน เครื่องพวกเครื่องเคียงพวกอันใบบักกูดอิหยังบ่าวเชนบ่ได้ใส่เลย นะครับตะไคร้หยังบ่ได้ใส่ต้มใส่เกลือซื่อๆเนี่ยครับพี่น้องมันจะมีความหอมของอัน กลิ่นปากหนาม กลิ่นปากหนามกลิ่นงัวนะครับมันจะมีความหอมในตัว นะครับต้มแบบโบราณโบราณครับใส่ตะเกีย แซ่บคักอีหลีครับพี่น้องลองเบิ่งนะครับ ตุ๋นเตาถ่าน เติมถ่านอยู่2เทื่อพุ่นละครับ ประมาณ เกือบ2ชั่วโมงนะครับพี่น้องเปื่อยดีปานยังลองเบิ่งครับ เอาสำหรับมื้อนี้บ่าวเชนก็ได้แนวแซ่บๆมาฝากต้อนพี่น้องนะครับ ก็ฝากไว้คือเก่าล่ะครับพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังแห่งอกแห่งใจให้กับบ่าวเชนนะครับ สิได้เฮ็ดคลิปใหม่ๆให้พี่น้องได้รับชมกัน นะครับ สำหรับคลิปนี้บ่าวเชนก็ ขอให้ทุกท่านนะครับขอให้ FC ทุกท่านสุขภาพแข็งแรงขอให้สุขสม ร่ำรวยสำเร็จรุ่งเรืองยิ่งๆขึ้นไปครับผมสวัสดีครับ